ขอเชิญร่วมงาน ประจำปีของโรงเรียน และก็ชุมนุม สมาคมศิษย์เก่า ของโรงเรียนประทีปศาสตร์ นะครับ อย่าลืมศิษย์เก่าทุกท่านนะฮะเรียนเชิญท่าน ประชาชนทั่วไปด้วยนะฮะขอเชิญมาร่วมงาน ตรงนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของ ของเวทีนะฮะ เป็นแค่บางส่วนซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันในการ ออกแบบตกแต่งเวทีขึ้นมานะครับ เวทีเราก็ เป็นเวทีกลางแจ้งนะฮะอยู่กลางสนามโรงเรียนพอดี ฉะนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผลงานของนักเรียนทั้งหมด ในการดีไซน์ อันนี้รูปแบบคร่าวๆที่นักเรียนออกมา ออกแบบขึ้นมา โดยนักเรียนเป็นคนดีไซน์ขึ้นมาเอง นะแต่ว่าเราก็มาปรับปรุงบางส่วน เพื่อให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น ครับอันนี้คือส่วนหนึ่ง ที่นักเรียนเพื่อทำนะ แล้วก็ภายในงานจะมีบูธนิทรรศการของปนมันตาล ซึ่งจะมีรูปแบบบอกเล่าตำนานของปนในยุคก่อนๆครับให้ ท่านผู้ชมได้ มารำลึก แล้วก็ภายในงานก็มีการประมูล ประมูลภาพ เพื่อหารายได้ให้กับสมาคมศิษย์เก่านะครับ ซึ่งเราจะเปิดประมูลภายในงาน ด้วยนะฮะมีประมาณ สิบ สิบกว่าภาพนะฮะที่จะเปิดภายในงานด้วยนะฮะนี่เป็นนิทรรศการบางส่วน โดยฝีมือของนักเรียนทั้งหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันในงาน ประจำปีของโรงเรียนประทีปศาสตร์ สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณมากมากครับ